ตอนนี้คุณสามารถสนับสนุนช่อง Animal Presents ของเรา โดยผ่านระบบสมาชิกรายเดือนตั้งแต่รีเวลหนึ่งถึงรีเวลสามเพื่อแสดงความเป็นแฟนตัวยง และรับสิทธิพิเศษก่อนใคร โดยสามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ ก็สามารถกดที่ปุ่ม Super Thanks และเลือกสนับสนุนได้ตามจำนวนที่คุณต้องการ สุนัขคือเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ น้องหมาเหล่านี้ฉลาดแสนรู้และมีความสามารถ พวกมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างคล้ายกับมนุษย์ จึงทำให้สุนัขเหล่านี้ได้ถูกบันทึกลงในสถิติโลกแบบมนุษย์เช่นกัน และนี่คือ สิบ อันดับสุนัขที่ได้รับการบันทึกลงในสถิติโลก Guinness World Record เมื่อสุนัขที่เราเลี้ยงเอาไว้ วิ่งเล่นจนเหนื่อยหอบลิ้นห้อยดูช่างน่ารัก ถ้าหากว่าลิ้นของมันไม่ได้ยาวเกินไปอย่างเจ้าบิสบี สุนัขสายพันธุ์อิงลิชเซตเตอร์วัย สาม ปีจากอาริโซนาอเมริกา ที่เป็นเจ้าของสถิติสุนัขที่มีลิ้นยาวที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ ด้วยความยาวของลิ้นที่วัดได้ เก้าจุดสี่เก้า เซนติเมตร สุนัขสายพันธุ์อิงลิชเซตเตอร์เป็นสุนัขนักล่าผู้ช่วยเก็บนกของนายพรานมานานกว่า สี่ร้อย ปีของประเทศอังกฤษ เป็นสายพันธุ์สุนัขที่มีวินัย ซื่อสัตย์รักเจ้าของ ฉลาดและมีความเป็นมิตร เจและเอริก้าจอห์นสันพบกับบิสบีครั้งแรกตอนยังเป็นลูกสุนัขในงานประมูลการกุศล เพื่อหาเงินบริจาคให้กับองค์กรการกุศล และพวกเขาก็หลงรักบิสบีตั้งแต่แรกเห็น ซึ่งในงานประมูลคืนนั้นบิสบีก็ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวจอห์นสัน ซึ่งตอนที่เขาพาบิสบีไปวิ่งเล่นนั้น เขาก็ได้เห็นลิ้นของมันที่แลบออกมาตอนหอบ และคิดว่ามันยาวเกินไป และน่าจะเป็นสถิติโลกได้ ดังนั้นเอริก้าจึงตัดสินใจวัดความยาวลิ้นของบิสบีแบบไม่เป็นทางการ ซึ่งหลังจากนั้นเจ้าบิสบีก็ถูกวัดอย่างเป็นทางการอีกครั้ง โดยสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วยการวางยาสลบ และวัดความยาวตั้งแต่ปลายลิ้นไปจนถึงบริเวณจมูก ด้วยความยาว เก้าจุดสี่เก้า เซนติเมตร ทำให้เจ้าบิสบีได้รับตำแหน่งสุนัขที่มีลิ้นยาวที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็ไม่ใช่สถิติของสุนัขลิ้นยาวที่สุดในโลกตลอดกาล เมื่อเทียบกับเจ้าโมชิสุนัขพันธุ์เซนต์เบอร์นาร์ดเพศเมีย ที่วัดความยาวของลิ้นได้ สิบแปดจุดห้าแปด เซนติเมตร ทำให้เจ้าโมชิครองตำแหน่งสุนัขที่มีลิ้นยาวที่สุดในโลกมานานกว่า ห้า ปี ก่อนที่มันจะเสียชีวิตลงในปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด หางเป็นอวัยวะส่วนที่สำคัญมากที่สุดส่วนหนึ่งของสุนัข เพราะเป็นส่วนที่ใช้ในการสื่อสาร และแสดงภาษากายผ่านการกระดิกหาง แต่ก็มีสุนัขมากกว่า หกสิบ สายพันธุ์ ที่เจ้าของมักจะทำการตัดหางทิ้งตั้งแต่แรกเกิด เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายจากการสะบัดหางไปมาของน้องหมาที่มีหางยาวเกินไป หรือเพื่อแฟชั่นความสวยงามของสรีระน้องหมา และหางที่เป็นอวัยวะส่วนสำคัญของสุนัขนั้น ก็ยังมีการบันทึกเป็นสถิติโลกด้วยเช่นกัน เจ้าสุนัขหน้ามอมตัวนี้มีชื่อว่าคีออน เป็นสุนัขล่าเนื้อพันธุ์ไอริชวูฟฮาวด์ที่ทำลายสถิติโลกสำหรับสุนัขที่มีหางยาวที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ ด้วยความยาว เจ็ดสิบหกจุดแปด เซนติเมตร ซึ่งทำลายสถิติของสุนัขแชมป์เก่าถึง สี่จุดห้า เซนติเมตร การบันทึกสถิติครั้งนี้ถูกวัดความยาวโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้วยการวัดจากฐานของกระดูกหาง ไปจนถึงด้านปลายของกระดูกหางโดยไม่รวมเส้นขน และได้ถูกบันทึกเป็นสถิติโลกโดย Guinness World Records ในปีคศสองพันสิบเจ็ด อิลเซ่ลูสผู้เป็นเจ้าของคีออนได้บอกว่าคีออนเป็นยักษ์ใหญ่ที่อ่อนโยน โดยชื่อคีออนนั้นเป็นภาษาไอริชที่แปลว่านักรบผู้กล้าหาญ ลูกบอลกับจานร่อนล้วนเป็นของเล่นสุดโปรดของสุนัข แต่ไม่ใช่ว่าสุนัขทุกตัวจะสามารถทำให้มันกลายเป็นสถิติโลกได้ และนี่คือสถิติโลกแปลกๆของน้องหมาที่สามารถคาบลูกเทนนิสไว้ในปากได้มากที่สุด ฟิลลี่ สุนัขโกลเด้นรีทรีเวอร์วัย หก ปี ที่อาศัยอยู่กับครอบครัวมอลลอยในนิวยอร์กอเมริกา ความสามารถพิเศษในการคาบลูกเทนนิสไว้ในปากได้ทีละหลายๆลูก เริ่มขึ้นตอนที่มันมีอายุได้สองขวบ ซึ่งในขณะนั้นมันสามารถคาบลูกเทนนิสได้ถึงสี่ลูก จนในปัจจุบันฟิลลี่สามารถคาบลูกเทนนิสไว้ในปากได้มากถึงหกลูก ซึ่งเป็นสถิติที่ไม่เคยมีสุนัขตัวไหนทำได้มาก่อน โดยก่อนหน้านี้มีสถิติที่ทำเอาไว้โดยเจ้าอูกี้สุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีเวอร์ที่สามารถคาบลูกเทนนิสไว้ในปากจำนวน ห้า ลูกเมื่อปีคศสองพันสาม ครอบครัวเมาลอยจึงตัดสินใจส่งสถิตินี้ผ่านทางเว็บไซต์ของ Guinness World Records และเจ้าฟิลลี่ได้ถูกบันทึกว่าเป็นสุนัขที่สามารถคาบลูกเทนนิสไว้ในปากได้มากที่สุดถึง หก ลูก ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ปีคศสองพันยี่สิบ สุนัขสายพันธุ์ Black and Tan Coonhound เป็นสุนัขล่าเนื้อที่มีจุดเด่นตรงร่างกายสูงใหญ่และมีใบหูที่ยาว แต่สำหรับเจ้าลูที่อยู่ในรัฐออริกอนสหรัฐอเมริกาตัวนี้ มีหูที่ยาวมากขนาดที่เจ้าของของมันสามารถผูกหูให้กลายเป็นโบได้ ซึ่งเจ้าลูได้รับการบันทึกสถิติลงใน Guinness World Records ว่าเป็นสุนัขที่มีหูยาวที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ โดยหูแต่ละข้างของมันมีความยาวถึง สามสิบสี่ เซนติเมตร แต่สถิติของสุนัขที่มีใบหูที่ยาวที่สุดในโลกตลอดกาลเป็นของเจ้าทิกเกอร์สุนัขพันธุ์บลัดฮาวด์ที่มีใบหูทั้งสองข้างไม่เท่ากันคือ สามสิบสี่จุดเก้า เซนติเมตรและ สามสิบสี่จุดสอง เซนติเมตรที่เสียชีวิตไปในปีคศสองพันเก้า เพจออเซนซึ่งเป็นเจ้าของเจ้าลูบอกว่าตอนที่ยังเล็กเจ้าลูชอบเดินเหยียบหูตัวเองเล่นอยู่เสมอแต่เมื่อมันโตขึ้นพฤติกรรมนี้ก็หายไป นอกจากนี้เจ้าสุนัขหูยาวที่สุดในโลกตัวนี้ยังมีพฤติกรรมที่ผิดแปลกกว่าชาวบ้าน มันมักจะไปนั่งเกยคางอยู่ที่โต๊ะเตรียมอาหารในห้องครัว และชอบให้เจ้านายของมันลูบที่ใบหู โดยที่เพจเชื่อว่าการลูบหูของมันนั้นถือว่าเป็นการนวดอย่างหนึ่ง สุนัขเป็นสัตว์ที่กระตือรือร้นซุกซนและไม่อยู่เฉย มันชอบที่จะได้วิ่งเล่นและกระโดดโลดเต้น จนมนุษย์นิยมนำสุนัขที่บ้าพลังเหล่านี้ มาฝึกฝนจนกลายเป็นสุนัขที่สามารถทำลายสถิติโลกได้ เจ้าของสถิติโลกที่มาแบบแพ็คคู่ โดยมีสแมนธาวอลเล่ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ เพราะเธอไม่เพียงแต่รับเลี้ยงสุนัขสองตัวนี้เท่านั้น แต่เธอยังฝึกฝนพวกมันอีกด้วย สุนัขตัวแรกมีชื่อว่าเฟเธอร์ เป็นสุนัขพันธุ์เกรฮาวด์ที่ได้รับรางวัล Guinness World Record ในวันที่ สิบสี่ กันยายนปีคศ สองพันสิบเจ็ด สำหรับสถิติสุนัขที่กระโดดได้สูงที่สุดในโลก ด้วยความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด เซนติเมตร และเจอโรนิโมสุนัขพันธุ์บอร์เดอร์คอลลี่ที่ได้รับรางวัล Guinness World Record ในเดือนเมษายนปีคศ สองพันสิบสี่ สำหรับสถิติสุนัขที่กระโดดเชือกได้มากที่สุดในโลก จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครั้งใน หนึ่ง นาที โดยซาแมนธาได้ฝึกซ้อมเจ้าเฟเธอร์กับเจอโรนิโมร่วมกัน โดยใช้เวลาฝึกซ้อมเพียง หก สัปดาห์ในการฝึกฝนเทคนิคต่างๆ อย่างไรก็ตามซาแมนธาได้กล่าวว่า กุญแจสู่ความสำเร็จในการฝึกสอนสุนัข คือการตอบสนองความต้องการของสุนัขแต่ละตัว ตลอดจนความอดทนและความเสมอต้นเสมอปลาย หนึ่งในการทำลายสถิติที่เหมือนการเล่นสนุกของน้องหมา โดยการกัดลูกโป่งให้แตก หนึ่งร้อย ลูกในเวลาที่เร็วที่สุด ซึ่งสถิติโลกในปัจจุบันตกเป็นของเจ้าโทบี้ สุนัขพันธุ์วิปเพดจากแคนาดาวัย เก้า ปี หรือที่ถูกเรียกในนามโลแกนคริสต์มาสตาร์ ได้แสดงความสามารถในการกัดลูกโป่งให้แตก หนึ่งร้อย ลูกได้อย่างรวดเร็ว ท่ามกลางเสียงเชียร์ลุ้นระทึกอย่างสนุกสนาน และเจ้าโทบี้ใช้เวลาไปเพียง สามสิบหกจุดห้าสาม วินาทีล้มสถิติแชมป์เก่าของเจ้าทวิงกี้ สุนัขพันธุ์แจ็ครัสเซลเทเรีย ที่เคยทำเวลาเอาไว้ สามสิบเก้าจุดศูนย์แปด วินาที ด้วยเวลาที่เร็วกว่าเพียง สองจุดแปดสาม วินาทีเท่านั้น และได้รับการบันทึกใน Guinness World Record ว่าเป็นสุนัขที่กัดลูกโป่งแตก หนึ่งร้อย ลูกได้เร็วที่สุดในโลก ในเดือนมีนาคมปีคศ สองพันสิบเจ็ด แต่หลังจากนั้นเพียงหนึ่งเดือน เจ้าโทบี้ก็ได้ทำลายสถิติของตัวเอง ด้วยเวลาที่เร็วขึ้นเพียง ยี่สิบแปดจุดสองสอง วินาทีเท่านั้น คริสตี้ซึ่งเป็นเจ้าของเจ้าโทบี้ได้บอกว่าในระหว่างการฝึกซ้อม เขารู้ดีว่าการส่งเสียงเชียร์ด้วยการเรียกชื่อ จะทำให้เจ้าโทบี้วิ่งกลับมาหาเธอ แทนที่จะโฟกัสไปที่ลูกโป่ง เธอจึงปรับเปลี่ยนเสียงเชียร์ของเธอ เป็นคำว่า go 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 และคำว่า pop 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 แทน เพื่อเป็นการกระตุ้นเจ้าโทบี้ และเธอคิดว่าลูกโป่งสีน้ำเงินกับสีเหลือง เป็นสีที่สุนัขสามารถมองเห็นได้ดีกว่าสีอื่นๆ ในปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสุนัขสายพันธุ์เล็กที่สุดในโลกคือสายพันธุ์ชิวาวาหรือที่บางคนนิยมเรียกกันว่าหมากระเป๋าเพราะมีน้ำหนักตัวเบาพกพาไปไหนได้ง่ายโดยชิวาวาจะมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ สองถึงสาม กิโลกรัมเมื่อโตเต็มวัยแต่เจ้าเพอสุนัขพันธุ์ชิวาวาเพศเมียอายุ สอง ปีจากฟลอริดาอเมริกามีขนาดตัวที่เล็กมากจนได้ครองสถิติสุนัขที่ตัวเล็กที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่โดยมันมีความสูงเพียง เก้าจุดหนึ่งสี่ เซนติเมตร ความยาวโดยวัดจากจมูกถึงหางได้ สิบสองจุดเจ็ด เซนติเมตร และมีน้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบสาม กรัม ซึ่งมีขนาดเท่ากับรีโมททีวีเท่านั้น วาเนสซ่าเซมเลอร์ซึ่งเป็นเจ้าของเจ้าเพอนั้นเลี้ยงสุนัขไว้หลายตัว และยังเคยเป็นเจ้าของสุนัขตัวเล็กที่สุดในโลกเจ้าของสถิติเดิมก่อนหน้านี้ นั่นคือมิราเคิลมิลลี่สุนัขพันธุ์ชิวาวาเพศเมียที่สูง เก้าจุดหกห้า เซนติเมตร และถูกบันทึกสถิติเอาไว้ในปีคศสองพันสิบสี่ ก่อนจะเสียชีวิตไปในปีคศสองพันยี่สิบ ขณะมีอายุได้ เก้า ปี อย่างไรก็ดีอายุขัยของชิวาวาไซส์เล็กกว่ามาตรฐาน จะสั้นกว่าอายุขัยเฉลี่ยของชิวาวาไซส์ปกติ ซึ่งจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง ปีเท่านั้น ในขณะที่ขนาดปกติอายุขัยจะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ปี ดังนั้นถ้าใครคิดจะเลี้ยงชิวาวาพันธุ์จิ๋วก็อาจจะต้องทำใจสักนิด เพราะน้องอาจจะอยู่กับเราได้ไม่นานเท่ากับสุนัขไซส์ปกติ เมื่อมีตำแหน่งสุนัขตัวเล็กที่สุดในโลกไปแล้ว สุนัขตัวสูงใหญ่ที่สุดในโลกก็ต้องมีด้วยเช่นกัน ซึ่งตำแหน่งนี้มีการสับเปลี่ยนสถิติอยู่บ่อยครั้ง แต่เจ้าของสถิติในปัจจุบันนั้นตกเป็นของเจ้าซูส สุนัขพันธุ์เกรดเดนในรัฐเท็กซัสอเมริกาวัยสองปีในตอนนั้น ที่ถูกยืนยันว่าเป็นสุนัขเพศผู้ตัวสูงที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ด้วยความสูง หนึ่งจุดศูนย์สี่หก เมตร ซึ่งผู้คนที่พบเจอซูสต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่มันหมาหรือม้ากันแน่ และอยากลองขึ้นไปขี่บนหลังมันสักครั้ง ถึงแม้มันจะดูใหญ่โตจนน่ากลัว แต่สุนัขสายพันธุ์นี้มีนิสัยอ่อนโยนและใจดี แม้ว่าปัจจุบันซูสแห่งเท็กซัสจะเป็นที่หนึ่งเรื่องความสูง ด้วยสถิติ หนึ่งจุดศูนย์สี่หก เมตร แต่ตำแหน่งความสูงตลอดกาลยังคงเป็นของซูสสุนัขพันธุ์เกรดเดนจากรัฐมิชิแกน ด้วยความสูง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด เซนติเมตร และ สองร้อยยี่สิบแปด เซนติเมตรเมื่อยืนสองขา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ยังไม่มีใครล้มได้ แต่เป็นเรื่องน่าเศร้าที่มันเสียชีวิตไปตอนมีอายุ ห้า ปีในปีคศสองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นช่วงอายุขัยของสุนัขขนาดใหญ่ที่จะมีอายุยืนยาวได้เพียง ห้าถึงแปด ปีเท่านั้น ซึ่งทำให้ตำแหน่งนี้ถูกเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โดยปกติอายุขัยของสุนัขจะอยู่ที่ สิบถึงสิบสี่ ปี แต่เจ้าโบบี้สุนัขพันธุ์ราเฟโรโดอาเลนเตโจ หรือสายพันธุ์โปรตุกีสวอต Dog กลับมีอายุยืนยาวได้ถึง สามสิบ ปี โดยเจ้าโทบี้จากประเทศโปรตุเกสได้รับการบันทึกจาก Guinness World Records ว่าเป็นสุนัขที่มีอายุยืนมากที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ โดยมีอายุ สามสิบ ปีกับ สองร้อยหกสิบหก วัน ซึ่งนับจากวันที่เกิดถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ปีคศสองพันยี่สิบสาม ซึ่งทำลายสถิติของน้องสไปซ์เจ้าของสถิติเก่าสุนัขสายพันธุ์ชิวาว่าวัย ยี่สิบสาม ปี และบูอี้น้องหมาสายพันธุ์เดียวกันในออสเตรเลีย ที่ทำสถิติเอาไว้ที่ ยี่สิบเก้า ปี ห้า เดือน แต่ได้เสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า โดยสำนักงานสัตวแพทย์ของเทศบาลเมืองไลลีอาทางตอนกลางของโปรตุเกสได้ตรวจสอบและยืนยันแล้วว่าคุณปู่โบบี้เกิดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และยังกล่าวอีกว่าสุนัขพันธุ์ราเฟโรซึ่งเป็นสุนัขที่ใช้ดูแลปศุสัตว์นั้นจะมีอายุขัยอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ ปีโดยประมาณ ซึ่งคุณปู่โบบี้มีอายุมากกว่าถึง สอง เท่า และน่าจะมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีเมื่อเทียบกับมนุษย์ ลีโอเนลเจ้าของสุนัขได้กล่าวว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้โบบี้มีอายุยืนยาวนั่นคือสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองนอกจากนี้โบบี้ยังไม่เคยถูกล่ามโซ่หรือผูกสายจูงมันชอบเดินเล่นในป่าและพื้นที่เพาะปลูกรอบๆบ้านของเขาโบบี้เข้ากับคนอื่นและสัตว์ได้ง่ายมันเติบโตมาพร้อมกับสัตว์อื่นๆซึ่งตอนนี้มันอยู่ในวัยชราแล้วทำให้การเดินเหินเป็นเรื่องที่ยากรวมถึงสายตาที่แย่ลงมันมักจะเดินชนสิ่งกีดขวางอยู่บ่อยครั้งปัจจุบันมันใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่สวนหลังบ้านกับเพื่อนแมวทั้งสี่ตัวและในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปีคศสองพันยี่สิบสาม นี้ก็จะเป็นวันครบรอบวันเกิดอายุ สามสิบเอ็ด ปีของโบบี้และหวังว่าคุณปู่โบบี้จะมีอายุยืนยาวไปอีกนานๆ ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจาก Animal Presents